สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคุณนาย ก็ รอง
จันจ๊ะแล้วลูกๆล่ะ
งั้นเดี๋ยวจันขออนุญาตไปตามลูกๆมาสวัสดีนะคะ
จ้ะ
เด็กๆเด็กๆตามแม่มาสวัสดีท่านผู้ว่า ขอตัวก่อนนะคะ
ขอตัวก่อนนะคะ
ตามหมวย
ถือว่าทำทำดี เพื่อส่วนรวมนะก็ได้ยินว่า ก็ ทุ่มเท
มากันแล้วค่ะนี่หมวย กล้าไม้แล้วก็ดวงใจค่ะ
โอ้ย สวัสดีลูกๆดูสิโตกันเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดเลยเนี่ย เจอข้างนอกคุณป้าจำไม่ได้นะเนี่ย
ยิ่ง
วันนี้จันสวยมากเลย จันแน่ใจนะ ว่าคนนี้ คือคนที่จันรักจริงๆ ยิ่งรู้นะ ว่าจันไม่มีความสุขกับวันนี้ หรือว่าจันมีความสุข ถ้าดูจากสีหน้าจันแล้ว ยิ่งว่าจันไม่มีความสุข ถ้าจันไม่มีความสุข จันจะทำแบบนี้ทำไม ทำไมถึงทำแบบนี้
หลังจากวันนี้ จันจะไม่ได้เป็นจันคนเดิมของยิ่งอีกต่อไป ถ้าจันจะต้องไปเป็นเมียใครสักคนที่จันไม่ได้รัก จันขอให้ยิ่งเป็นคนแรกของจัน
แต่ยิ่งจะจำไว้ตลอดชีวิต ว่ายิ่งรักจันมากแค่ไหน
ยิ่ง ยิ่งลืมจันซะเถอะนะ
จันเป็นรักเดียวของยิ่ง จันจะขอให้ยิ่งเลิกรักจันไม่ได้หรอก
แม่ แม่ครับ อยู่ไหนครับแม่ แม่ครับ แม่ อ้าวอยู่นี่เองแม่ ไปครับป้าจิตให้ไม้มาตามแม่แล้ว
ไปสิลูก
ไปแม่
เรื่องคือทรหดมาก ใครน่ะสวยจังแข่งนพงษ์หรือเปล่า
เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ
ตามสบาย
เดี๋ยวพี่มา คุณแพรวครับ ผมดีใจจังเลยนะครับที่คุณแพรวมาด้วย คุณแพรวรู้ตัวไหมครับวันนี้คุณแพรวสวยมากเลยนะครับ
แหมคุณนี่ก็ปากหวานเหมือนกันนะคะ คุณจำพี่เจตเพื่อนดรพงษ์ได้ไหมคะ พอดีวันนี้พี่เจตเขาอยากจะมาแสดงความยินดีกับดรพงษ์ก่อนที่เขาจะกลับอเมริกานะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเชิญสองคน เข้างานก่อนนะครับเชิญครับ
พี่รอแถวนี้ดีกว่าแพรวเข้าไปเถอะไม่ต้องห่วงพี่
พี่เจตโอเคแน่นะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเชิญคุณแพรวเข้าไปด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักคุณป้ากับคุณแม่ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
นพงศ์ครับนพงศ์ป้าจิตให้มาตามครับบอกว่าใกล้ได้เลิกแล้วไปครับ
ได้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 ครับ
ไปเร็วครับ
คุณแม่คะ
คุณดล
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพงศ์
สวัสดีครับ
ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณดลมากนะครับ
ยินดีครับ ผมมาศึกษาไว้ครับ เผื่องานหน้า จะเป็นของผมกับน้องดวงใจครับ
ถ้าคุณดลไม่เปลี่ยนใจจากเด็กดื้อคนนี้ซะก่อนดิฉันก็ไม่ขัดข้องอะไรค่ะ
คุณแม่ ขายลูกตัวเองกับพี่ดลซะแล้ว
คุณแม่วางใจนะครับ ผมไม่ใช่ผู้ชายโลเลแน่นอน ผมรักเดียว รักจริง เหมือนคุณพงษ์ครับ
ได้เวลาสวมแหวนหมั้นแล้วจ้ะ
พงษ์หยิบแหวนสิพงษ์
ครับ
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไป